สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ในช่อง Peak Channel นั่นเอง วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Free Fire กันอีกเช่นเคยนะเดี๋ยววันนี้เราเราก็จะมา ไป รีวิว เอ่อ อะไรนะ เออปืน เอ เค skin ใหม่นะครับที่ เราได้ชมไปในนี้ไงโอ้โห นี่ครับ ตอนนี้ เอ เค ของผมนี่เลเวลสองอยู่นะครับ อ่าเลเวลสองก็จะโชว์ โชว์แสดงอาวุธนะอันนี้เป็นปีกปีกนะครับ อ่าอย่างเท่เลย ตอนนี้ผมยังไม่มีเพชรนะครับผมก็เลยยังไม่ยังไม่นี่ไม่ได้ แต่แค่ล่าสุดท้ายที่เท่มาก เนี่ยโอ้โห เหมือนผมถือมังกรอยู่เลยครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ผมยังไม่แบบยังไม่มีพลังอะไรพิเศษอะไรมากก็อัตรายิงหนึ่ง damage หนึ่งนะครับ โอเค วันนี้เราจะไป เล่นกันนะครับ เดี๋ยวเชิญหมวยมาด้วยหมวยเพื่อนผมที่โรงเรียน มามาโอเค เล่นคนเดียวขอเป็น สี่ วี สี่ กันแล้วกันครับ โซนฟรีสไตล์ ผมตอนเออเมื่อกี้นี้ผมก็ ไปไปแข่งกับไปไปสองรุมหนึ่งผมหนึ่งนะครับเขาสองผมชนะเฉยนะครับแต่เขาจะอ่อนให้นิดเดียวพอ อืมผมขอใช้ แล้วผมก็ชนะนะครับ เขาอ่อนให้ผมไง เขาเคยเอาจริงของผมนะผมใช้ เออเอดับสองกระบอกสับสับรัวรัว หัวร้อนเลย โอเค โอเคเสร็จแล้วป่ะ โอเคมาแล้วนะครับกู จุดซ้อมรบนะครับนี่ดู skin ปืนก่อน นี่ถ้าผมเริ่ม up level มันเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นมังเริ่มมีปีกแล้วก็ โดนหัวหนึ่งเม็ด เอาใหม่ เอาจริงแล้ว โมล่ะหัวแตกโดนหัว อืมหัวแตกครับ โดนเม็ดละสี่สิบนะครับผมลองมาแล้ว อืมปืนที่ไม่ได้เอาความนะครับ เห็นไหมมันจะมีที่แสดงขึ้นนะครับมันเป็นสีฟ้าฟ้า หัวแตก อืม ผมขอเติมวันนี้หนึ่งอันนะครับเพื่อ ป้องกันตัวเองเวลาโดนคนยิงนะครับ เฮ้ย อืมเขาใช้ เอ็ม พี สี่สิบ แบบ Evo นะครับ Evo อย่ามา Evolution แถวนี้ โอ้ย โอ้ย อืม มาดิ อืมอโลกอโลกเหรอ เห็นเต็มเต็มตานะ เป็นเป็นตัวอโลกนะครับ โอ้ โอ้อยากให้โซนฟรีสไตล์มียา ให้แบบนี้มันไม่ค่อยสนุก สนุกแหละ เดี๋ยววันเดี๋ยววันหลังผมจะ สับปืนให้ดูนะครับ อ่า ตอนที่ ตอนที่นายยิงหัวฉัน ฉันจะยิงหัวแก อืม โอ้โห โดนหัว หัวแตก โอ้โหรู้สึกวิ่งเร็วยังไงไม่รู้ คาร์บอยแบบ yes ปลายหยิบนะ อืม อืม หัวแตก ให้มีไอวอลนะ ผมตั้งไปนานแล้ว ตรงนี้เราจะไม่ได้ อืม เจอสิงสิงโตแล้วนะครับ ที่มาแคสเกม Free Fire เพราะเขาลบเกม Free Fire ทิ้งออกไปเขาเล่นเกมแต่อันนี้ ให้เขาวาดรูป หัวแตก โอ้ย หัวแตก หนึ่งสองสามไป อือหือ ไม่ยิงหัวครับ อือหือ โอ้ยมาเกิดที่คนเก่งๆได้แต่ ตายไป ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอวิ่งเข้าไปในบ้าน เข้ามาได้ย่างสองชั้นก่อน ไปเอายาแป๊บนึงครับ มามาอีกแล้ว ยากจริงนะครับ ของแท้เลย อย่าซ่ามากเลย มาดิ นั่นมันลาง ยิงหัวแตก ผมสู้กับสองคนนั้นได้ เออคนคนนั้นเขาก็ให้เข้าแคนเลยนะครับเขามีแคน ผมก็จะได้เข้าแคนแล้ว หัวแตกว้าย สบายสบาย ต้องใจเย็นๆนะครับถ้าตายอ่ะเพราะว่ามันในโปนฟรีฟรีสไตล์นะครับอย่าหัวร้อนให้มันมาก โอ้ยเดินไม่ไป หัวแตก ที่โดนดึงหัวนะครับ เป็นท่าที่อย่างเท่ เงี้ย อืดเงี้ย มีคนมาข้างหลังแน่ๆ เห็นไหมบอกแล้ว มาสามตัว ไปการตัวนี้ก่อน ตึงจัดนะครับ ตึงจัด เริ่มตึงแล้ว ตึง ตึง หัวแตกนะครับ หัวแตก บางทีโดนหัวก็ยี่สิบเอ็ด บางทีโดนหัวก็หนึ่งร้อย โอเค โดนหัวไปรัวๆนะครับ เห็นค่ะ หัวแตก โอ้โห เหมือนแบบ เกิด เกิดมาทำไมเนี่ย ไม่น่าเกิดมาเลย อืม จะ จะนั่งหน่อย ขออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ นั่งบัลลังก์โชว์ไป แล้วก็ นั่งบัลลังก์โชว์ไป นั่งบัลลังก์ อืม โหดเกิน นะครับ ยิงหัวไม่โดนเลย ผมขึ้นแรงก่อนโกแล้วนะครับ ถ้าไม่ใช่ขึ้นแรงก่อนยังซิลเวอร์อยู่เลย เอ้ย ถ้ามองอ่ะ เออ เออ ดื่มดมกัญชาบ้าง ต้องดมกัญชาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อย อ่า ใช้สเต็ปเดิมเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คน ซี จี คน คนไม่โง่นะครับ อืม บ้านนี้เขามีแล้วว่า ซี จี คน ตายเลยหรือวะ อืม อืม อื้อหือสู้ไม่ไหวอ่ะ คือตึงจัดนะครับ อื้อหือมาถึงก็โดน Desert หัวแตกเลย โหตึงมากท่านผู้ชมตึง ตึงจัด คิดว่าฉันไม่เห็นละ ไม่เห็นเหรอ ลงไปรอนกับพื้นเลยเมื่อกี้นี้ อืม ค่อยๆดึงนะครับ ไม่ต้อง รีบมา ไอตัวข้างล่างที่มันโหดๆอยู่อะ หัวแตก โอ้โหเจ็บปวดรวดร้าว ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับตอนนี้ นี่มีแต่คาวบอยหรอก yes ปลายหยุดนะครับ yes ปลายหยุด อืม ตายไปซะแก อืม อืม หัวแตกก็มาดิครับ อืม มาดิ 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 Help อืมก็อาก็ดึงหัวง่ายอยู่นะ ถ้าเป็นแบบแม่นยำนะครับ คือจะดีมาก อุ๊ย เมื่อกี้กดนัดเดียวจบเลยอะ มันเล็งไปที่หัวเฉยเลยท่านผู้ชม ท่าสวย ท่าสวย โอ้ มาหลังอีก อย่ามาลักชีวิตแถวนี้ ใช้ปืนเทพเหรอ หัวแตก อืม เรียมจัดๆนะครับ โอ้โห โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ อย่างมันเลย ก็สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย